กองสนับสนุนและขยายพันธุ์สัตว์ สำนักงานทหารพัฒนา หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา หรือ กสข สทพ นทพ จังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นหนึ่งใน สามสิบสอง องค์กรที่ได้รับรางวัลองค์กรคนดี จากคณะกรรมาธิการการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม จากวิกฤตสิ่งแวดล้อม วิกฤตสังคม วิกฤตเศรษฐกิจ สถานการณ์โควิด สิบเก้า ถึงวิกฤตสงคราม ก่อให้เกิดความทุกข์ยากแก่พลเมืองโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งการขาดแคลนอาหาร การจะก้าวข้ามวิกฤตเหล่านี้ได้ ต้องเริ่มต้นที่ตัวเราคือต้องลงมือทำ มิใช่เฉพาะหน้า แต่ต้องยั่งยืน คือต้องพึ่งพาตนเองให้ได้มากที่สุด และรวมกลุ่ม เพื่อให้เกิดการเกื้อกูลกัน เพื่อให้ผ่านพ้นวิกฤตได้ ด้วยแนวคิดตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยการส่งเสริมให้กำลังพลของหน่วย กล้าคิดในสิ่งที่ก่อประโยชน์ โดยยึดหลักการเชื่อมโยงผลดีผลเสียที่เกิดขึ้นในระยะยาว โดยยึดหลักตามศาสตร์พระราชา กำลังพลกล้าตัดสินใจ ควบคุมการกระทำด้วยคุณธรรมความดี เชื่อมั่นในตนเองและสังคม เกิดเป็นบันไดก้าวขั้นสู่ความพอเพียง เริ่มต้นที่ความพอกิน พอใช้ พออยู่และพอร่มเย็น เมื่อเหลือจึงแบ่งปันหรือจำหน่าย เริ่มต้นความพอกินด้วยการใช้หลักกสิกรรมธรรมชาติสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน ให้ธรรมชาติช่วยธรรมชาติ และการอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างเกื้อกูล สร้างฐานการเรียนรู้ พึ่งพาตนเองด้วยเจ็ดฐานการเรียนรู้ คนรักสุขภาพ คนรักแม่ธรณี คนรักน้ำ คนรักป่า คนมีน้ำยา คนมีไฟ คนรักแม่โพสพ เมื่อเพียงพอและมีเหลือสู่การแบ่งปันผลผลิตซึ่งกันและกัน จากนั้นต่อยอดด้วยการขายก่อให้เกิดรายได้ ขยายผลต่อในการสร้างเครือข่าย เรียนรู้ผ่านการลงมือทำ แนะนำชุมชนเห็นถึงประโยชน์ของการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวัน